นะคะเราจะมารีวิวรูบิก Gan นะคะอีกแล้วค่ะ คราวที่แล้วนะคะเป็น Gan นี้นะคะ คราวนี้นะคะเป็น Gan นี้ค่ะ ชื่อรุ่นนะคะ ชื่อว่า Gan 249 V2M นะคะ เปิดกล่องกันเลย กล่องนะคะจะเล็กนะคะ เปิดกล่องมานะคะก็จะเจอกับรูบิกนะคะ เป็นรูบิก2x2นะคะคลิปนี้ แล้วก็จะมี คู่มือการเล่นนะคะ หมดแล้ว <laughs> น้อยมากเลยค่ะ มันค่อนข้างน้อยนะคะ อุปกรณ์นะคะในนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะๆเหมือน3x3มาดูที่ตัวลูกกันบ้างนะคะ ลูกนะคะมันก็ดีเลยทีเดียว แต่ว่า2x2ก็เล่นกว่า3คูณยากกว่า3x3นะคะ วิธีการเล่นเล่นยังไงไปดูใน YouTube ยูจีนพุญญนุชนะคะ ก็เราจะมาสลับมั่วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคละ ประมาณนี้แหละค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องทำ หน้า สีขาวให้เต็มนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ ทำหน้าสีเหลืองนะคะ ให้เต็มค่ะ แล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะ แต่ว่ามันข้ามไปนะคะ ก็เลยเร็วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ